มีนะครับเนาะทั้งกิ่งกระโดงที่เกิดเองนะครับเนาะซี่ขึ้นมาเพื่อจะไปหาแสงไปรับแสงนะครับเนาะแล้วก็เป็นกิ่งที่เป็นแขนงเนาะครับเนาะของอ่าต้นมะขามเลียนนะครับเนาะก็สามารถอ่าตัดได้หมดนะครับสามารถห่มได้หมดแต่ว่าถ้าเป็นกิ่งกระโดงนะครับเนาะตาเขาก็ยังบ่ทันได้แตกใบแตกกิ่งนะครับเนาะถ้าเป็นกิ่งกระโดงตายังบ่ทันได้แตกใบแตกกิ่งเนาะครับเนาะเอาไปปลูกตาจะแตกใบแตกกิ่งดีเนาะครับเนาะแต่ถ้าเป็นกิ่งลักษณะกิ่งแขนงกิ่งลักษณะแบบนี้นะครับเนาะอาตาแตกใบแตกกิ่งไปแล้วนะครับเนาะการแตกใบแตกกิ่งมันจะซ่าซื่อๆมันบ่มีหยังเนาะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นการขนส่งเนาะการขนส่งการขนส่งกิ่งกระโดงกิ่งที่เขาตอนไว้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนในในความสูงเนาะครับเนาะมันก็จะเฮ็ดให้การขนส่งนะครับใส่ได้หลายอันนะครับเนาะใส่ได้หลายตุ่มนะครับเนาะก็เป็นในลักษณะแบบนั้นแตกกิ่งดีนะครับเนาะรากเดินดีนะครับเนาะแล้วก็จัดส่งได้หลายตุ่มแต่ถ้าเฮาไปนะครับอ่าตอนกิ่งแขนงนะครับเนาะก็จะเฮ็ดให้กิ่งที่เขาเกิดใบเกิดแตกแขนงมาแล้วนะครับเนาะการจัดส่งนะครับเนาะกะนะครับมันสิได้บ่หลายเนาะครับเนาะแล้วกะเนาะ ออกกิ่งออกรากนะครับเนาะมันช้าซื่อๆถ้ามาออกบ่ออกคือกันนะครับเนาะแต่ว่าช้าเนาะครับเนาะการเอาไปปลูกมีผลบ่กะช้าคือกันเนาะครับเนาะบ่คือกิ่งสาวนะครับเนาะกิ่งสาวที่เป็นกิ่งกระโดงนะครับเนาะยังบ่เคยแตกกิ่งแขนงนะครับเนาะเฮาเอาไปปลูกตัดไปลงถุงช้ำเนาะครับเนาะการแตกกิ่งแตกใบเขาจะเร็วเนาะก็กิ่งแขนงนะครับเนาะมันก็เป็นในลักษณะแบบนั้นซื่อๆเนาะผู้ใดมีกิ่งแขนงเนาะถ้าจะตอนเองนะครับเนาะถ้าอยากจะขยายพันธุ์เองก็ตอนกิ่งแขนงคือผมนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นกิ่งแขนงคือกันข้างบนก็มีได้กิ่งแขนงเหมือนเพราะว่าเฮาบ่ได้เตรียมไว้นะครับเนาะแต่ว่าเฮาอยากเฮ็ดให้ภูมิต่ำเนาะครับเนาะเฮาอยากตัดทิ้งก็เสียดายเฮาก็เลยต้องนะครับเนาะมาเฉือนเพื่อจะเฮ็ดตุ้มตอนเฮ็ดกิ่งตอนนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นซื่อๆแต่นะครับอ่ากิ่งแขนงมันก็มีอยู่แล้วกิ่งกระโดงที่เกิดขึ้นเนาะครับเนาะที่เกิดจากรากที่เกิดจากกิ่งที่อยากจะไปรับแสงเนาะครับเนาะก็พอมีเฮาตอนนะครับเนาะแต่ว่ามันก็บ่หลายคืออ่ากิ่งแขนงที่เกิดจากกิ่งใบนะครับเนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้ตัดไว้นะครับกิ่งกระโดงก็มีบ่กี่กิ่งดอกเนาะครับเนาะแต่ว่าเฮาอยากเห็นให้ภูมิมันต่ำเนาะครับเนาะเฮาก็มาเฉือนมาเฮ็ดให้ภูมิมันต่ำมันก็เป็นในลักษณะแบบนั้นเนาะก็ฝากไว้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะสำหรับวิธีการตอนกิ่งบักขามเทศบักขามเลียนบ่ว่าสิเป็นสีชมพูเพชรนนไทยเกษตรยักษ์ผู้ใดนะครับสนใจอยากจะได้กิ่งตอนตุ่มตอนนะครับเนาะก็พอมีแบ่งมีจำหน่ายตุ่มละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทนะครับเนาะจัดส่งทั่วประเทศค่าส่งก็ร้อยกว่าบาทนี่ละก็ฝากเป็นแนวทางเด้อสำหรับมื้อนี้